สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะ เป็นการเปิดไพ่ทายดวงตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2563 นะคะ เรามาดูกันในตำแหน่งของ เจ้าชะตานะคะ ก็คือเจ้าชะตาเนี่ยช่วงนี้จะมีการเรียนรู้เนาะ บางคนก็หมายถึงว่าการไปสมัครเรียน ไปเพิ่มวุฒิการศึกษา บางคนหมายถึงว่าการที่ว่าเราอยากจะรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเราก็ไปเรียนไปอบรม ไปลงคอร์สเรียน ลงคอร์สติวหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เราขาดไป นะคะ แล้วเราก็ เราจะได้พบเจอเพื่อนฝูง เราจะได้ปาร์ตี้จะได้กินจะได้ดื่มกันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะได้กินได้ปาร์ตี้ได้ดื่มจากเพื่อนจาก คนรู้จักเก่าๆจากคนที่ทำงานเก่าๆเนี่ยนะคะอาจจะมีการนัดรวมกันนะคะเพื่อที่จะ มาพูดคุยสังสรรค์เกี่ยวกับเรื่องงาน นะคะเรื่องความรู้ที่เราไปเรียนกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ในส่วนของ คุณแม่นะให้คุณแม่เนี่ยระวังหน่อยนึงในเรื่องของสุขภาพของคู่ เช่นแขนดวงตา ขา หรือว่าจมูกอะไรอย่างเงี้ยหูนะคะให้ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับของคู่นะคะอีกในหนึ่งก็หมายถึงว่า ค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะนะคะคุณแม่นะส่วนคุณพ่อก็เช่นกันให้ระวังสุขภาพหรือว่าเกี่ยวกับ ปรีน่อง นะคะหรือไม่ก็หัวโน หรือไม่เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์นะคะนี่คือในตำแหน่งของคุณพ่อนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติในตำแหน่งของเจ้านายอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบ ทำอะไรที่แบบว่ามีเส้นมีสายอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้นะในความคิดของเขาในช่วงนี้นะ ถ้าถามถึงการเงินการงานนะคะก่อนหน้านี้บางคนอาจจะได้มีการลงทุนธุรกิจร่วมหุ้นไม่ว่าจะเป็นกับคนรู้จักกับคนที่ไว้ใจได้กับคนรักกับคนในครอบครัวก็คือมีการร่วมหุ้น มีหุ้นส่วนเพิ่มขึ้นมาแล้วถามเรื่องการเงินการทองเนี่ยหมุนได้ไหมหมุนได้ เงินเนี่ยก็คือเงินเขาเรียกว่าเงินไหลเวียนดีเงินคล่องนะคะ จ่ายซ้ายออกขวาจ่ายขวาออกซ้ายอะไรแบบเนี้ยนะ มีการเงินที่หมุนดีหมุนคล่องหรือว่าทางสถานที่ทำงานเนี่ยอาจจะพาเราไป ไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปท่องเที่ยว ไปสถานที่ที่มันเป็นแม่น้ำ ลำคลอง ทะเล น้ำตก ห้วยหนองคลองบึงอ่ะนะคะ มีความสุขดีนะ หมุนเงินได้นี่บางคนนี่ถ้าสมมติว่าหมายถึงการซื้อได้โทรศัพท์ใหม่ หรือว่าบางคนมีรถอยู่แล้วก็หมายถึงว่าเปลี่ยนล้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะ การเงินนี่หมุนดีนะคะ ค้าขายดีมีกำไรด้วยนะ มีการเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรใหม่ๆนะคะ ในตำแหน่งของคนรักนะ ตำแหน่งของคนรักช่วงนี้อ่ะ คือ คนที่เข้ามาเนี่ย เขาจะคอยดูแล เขาอาจจะมีอายุที่แบบมากกว่าเราอะไรแบบเนี้ย เขามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็คอยส่งเสริมสนับสนุนเราประมาณนั้น หรือไม่ใครที่โสดอยู่เนาะเมื่อกี้ แต่ว่าคนที่มีแฟนมีคนรักแล้วอะไรแบบเนี้ย คือช่วงนี้แฟนคุณน่ะ ให้การช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี เขาจะค้าขายหรือเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาค้าขายดีมีกำไรนะคะ ก็ตามนี้เลยสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ใครที่ยังไม่มีคู่ก็จะเป็นคนที่อายุมากกว่าเรา เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาหาเราในช่วงนี้ แล้วเขาก็แบบเป็นคนดูแลเทคแคร์ แล้วก็เป็นคนเปย์ให้เราแบบนั้นนะ เป็นคนดูแลเอาใจใส่เรา นะคะ เรื่องการเงินการทองหรืออะไรแบบเนี้ย นะคะ ค้าขายดีมีกำไรนะ สำหรับตัวแฟนของคุณนะคะ คนรักของคุณ แล้วก็ความคิดภายในใจในช่วงนี้ก็คือ คุณการเงินดีอะ ว่าง่ายๆนะ การเงินดี มีการขยายในหน้าที่การงาน หรือทำผลกำไรได้ดีนะคะ ในช่วงนี้ เรามาดูวันที่ดีกันนะคะ ครูทำนายตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เนาะ วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2563 ดังนั้นครูจะบอกเป็นวันที่แล้วกันนะคะ วันที่ 4 กับวันที่ 5 จะได้ไปเริ่มเรียนเข้าคอร์สเรียน เริ่มต้นเรียน เรียนรู้อบรมอะไรก็แล้วแต่ นะคะ วันที่ 6 วันที่ 7 จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ หรือไม่บางคนก็จะได้เจอคนที่ถูกใจ นะคะ คนที่ถูกใจเข้ามา บางคนถ้าถามว่าท้องไหมก็ท้องได้ มีโอกาสท้องนะคะ 6 7 8 9 ก็ 8 วันที่ 8 วันที่ 9 เขาบอกว่าเรามีสิ่งที่เราอยากได้ หรืออะไรแบบนี้ก็ให้กดเอาไว้กิเลสตรงนี้นะ แล้วก็ให้ระวังสุขภาพในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร เรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์ต่างๆของเรานะคะ 10 11 10 11ช่วงนี้ก็คิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองจะทำยังไงให้ได้เงินได้ทองประมาณนั้นนะคะ12 13คุณเป็นคนเก่งเรื่องงานงานทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะทำได้ดีคุณจะ แก้ไขได้นะคะ14 15 14 15นี่บางคนแบบว่าเหนื่อยงานเนาะทำงานเยอะหรือว่าได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็คือ มีทั้งภูเขาเที่ยวดอยไปจับหมอกมีน้ำมีทะเลมีห้วยหนองคลองบึงแล้วแต่เลยนะคะก็คือไปชาร์จแบตนั่นเองวันที่16 17 16 17คุณก็มีความคิดที่จะทำอะไรดีจะขยายงาน อยากมีงานเพิ่มอยากมีความ อยากจะค้าขายดีมีกำไรแล้วจะทำยังไงดีประมาณนั้นนะคะ เรามาดูสีนำโชคของคนที่เกิดราศีธนูภายในสัปดาห์ นี้นะคะก็คือเอาสีเหลืองสีดำสีส้มสีเหลืองสีดำสีส้มนะคะเป็นสีนำโชคสำหรับคนที่เกิดราศีธนู นะ เลขหน้าไพ่นะคะก็คือ4 6 2 2 1 1แล้วก็8 3โอเคจบแล้วนะ สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะเป็นคำทำนายตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่17ธันวาคม2563ค่ะ